พี่น้องเอ้ยล่าสุด
<laughs>
ล่าสุดจะเป็นนักร้องแล้ว
เออสิเป็นนักร้องแล้วด้วยค่ะ
คุยกับผัววางไหนก่อนคุยกับผัววางไหนโทรมาหาฉันพี่น้องแล้วว่าคุยกับผัวแล้วพนาคุยเรื่องอย่าง
อ่ะ อืม ว่าสิไปเป็นนักร้องแล้วเด้อสิไปเป็นนักร้องคือหมูวางซี
อืม
แล้วเธอร้องเพลงเป็นบอกกับพ่อได้อยู่ก็เลยบอกฝากเนื้อฝากตัวจากพยาบาลฟินแลนด์นี่ล่ะ
สิว่าพ่อได้อยู่อีหยังจากของก็มีสิ่งเกินอยู่เพ่งหยังก่อแพ้สายตา
เออเออแพ้สายตารอยยิ้มและทุกๆอย่างที่เป็นอานั่นล่ะก็เลยมาฝากตัวแบบคุยกับพยาบาลฟินแลนด์เออสิไปเป็นนักร้องค่ะพยาบาลฟินแลนด์แล้วเออ
อืม สิไปเดินซ้ายติบันนี้
เออจะเป็นเด็กใจก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อค่ะไม่รู้สิได้ดีบอแต่เสียเต็มที่
คือวัน วันที่ยี่สิบนี้ยี่สิบนี้งานกฐินบ้านคอลาลิสนะครับพี่น้องเพื่อนกับสีขึ้นแสดงมือแรกคือแสดงวันแรกมีโชว์กับแดนเซอร์ทั้งหมดแดนเซอร์โตเกียวหกหกคน
เออเตี๋ย
ใช่เป็นโชว์พิเศษคือตอนเนี้ยให้พี่น้องเบิ่งผลงานของกันวันที่ยี่สิบ
เออเออ
ใครอยากเห็นผลงานวันที่ยี่สิบนี้เราเป็นไลฟ์สดฟรีเนาะไลฟ์สดชมฟรีทั่วโลกเอ่อโตเกียวมิวสิกวันที่ยี่สิบก็มีนานุ่นไปแสดงด้วยเป็นโชว์ของนานุ่นเองเลยแล้วก็ในอนาคตหรือว่าวันนี้ใครดูคลิปนี้อยู่หรือหรือหลังจากงานวันที่สิบนี้เป็นต้นไปเห็นการแสดงแล้วอยากจ้างนานุ่นไปเป็น
แมนค่ะ เออ
guest พิเศษในของโตเกียวมิวสิกเพราะว่าสมมติมีโตเกียวมิวสิกเต็มวงปุ๊บอยากเอานานุ่นไป battle กันในคอนเสิร์ต
อืม
อันนี้คือรับแล้วได้นี่พี่น้อง
ค่ะติดต่อพยาบาลฟินแลนด์ได้เลยเด้อค่ะ
เออ รับแล้วแล้วก็ราคาย่อมเยาน่ารัก
แมนค่ะขี้ขวาโน่นนี่
เป๊ปซี่สองสามขวดก็ได้ราคานั้นเออ
เออ ขอเพียวเพียวจากสองโบกแค่นั้นก็พอ
เออเพิ่นอยากเพิ่นอยากมาเป็นนักร้องสาวกลับมาเป็นกลับไปถือไม้แต่
แมนสิลองเบิ่งอยากแบบคำค่ะเออ
คือผลงานเพลงก็มีอยู่แล้วนะพูดถึงว่าไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีผลงานนะผลงานเพลงเขามีอยู่แล้วกี่เพลง
อุ้ยก็หลายเพลงอยู่นะเธอแต่ว่าฉันไม่เคยขึ้นเวทีไงฉันแบบฉันกลัวเวที
คือร้องแล้วก็ปล่อยไป YouTube ไปเฉย
ใช่แต่นี่คือจะเป็นครั้งแรกนี่แหละฉันเลยมาปรึกษาเธอนี่แหละ
ไม่ได้แบบว่า อืม ก็เลยสิไปเดินซ้ายกับโตเกียวมิวสิกพี่น้อง
แมนแมนแมนค่ะ
แต่ว่าเดือนต้องบอกกันว่าไม่ได้รับงานหลายก็อาจจะ
ใช
เดือนหนึ่งส่องสามครั้งเพราะว่านางก็อยากไปลองสิ่งใหม่ๆบ้าง
แมนแมนค่ะอยากข้ามคันเจ้าของอะไรที่บอกเจ้าของบ่เคยเห็นก็เลยแบบอยากลองเห็นเบิงแล้วกับเป็นการขึ้นเวทีร้องเพลงเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่แบบเราไม่เคยทำ
อืม
เออก็เลยแบบอยากลองเบิงกับฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย เอฟ ซี ของนานุ่นก็รอติดตามว่าใน part ของการเป็นศิลปินจะเป็นยังไง
เออ
สี่หาเพลงหาเพลงพี่น้องโชว์บอกไง
สิมีเสียงหอดปานนั้นบ่ฮือได้แล้วเนาะ
วันที่สิบเก้าเอ้ยวันวันที่ยี่สิบห้ามแหกปากนะตอนกลางเช้าห้ามห้ามตะโกนว่ากลางคืนมันไม่มีเสียง
เออโอเคฉันจะบอกวันที่ยี่สิบใช่ไหมได้ฉันจะเก็บเสียงไว้
ใช่ เก็บเสียงไว้แล้วร้องเพลงเออเดี๋ยวจะเป็นนานุ่นโตเกียวมิวสิกแล้วที่น้องต้องรอติดตามเอกโตเกียวมิวสิกวันที่ยี่สิบนี่ขึ้นเลยแต่ว่านั่งตื่นเต้นแห้งเพียงตอนนี้นั่งแบบว่า
โอเค ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นแฮง
ข่อยก็เลยว่าเธอไลฟ์สดเดี๋ยวคนดูเธอเจ็ดแปดหมื่นอันนี้นางานมันไอเงี้ยหนึ่ง
อู้จะไปแอแย่เถอะ
แต่ว่าหมายถึงว่าก็ห้าหกพันคนก็อาจจะไม่เยอะเท่า
เธอไม่เหมือนกันนะของพันคนนางเพิ่นนางเบิงสิข่อยทุกสายตาจ้องมาที่เฮาสิแม่เอา
อืม
สันเชื่อจังไหนเราต้องทำใจให้ชินใช่ไหม
แม่ชิน
เออ โอเค
แต่เธอก็เคยขึ้นเวทีตอนอยู่บ้านเธออยู่เนี่ยไปพูดได้เฉยๆ
โอ้ยปันกสั่นว่าสั่นตอนมีลูกหันกันแบบ
ตอนท้อง ซันบอ
สั่นเนอะคนบักลายนึงแบบคือเขาบอกกับว่าออกแบบแม่แม่เพิ่นก็แต่ว่าแต่แม่แม่เพิ่นทรงดีค่ะมื้อนั้นนะมวนมวนมวนค่ะ
เออ อืมนะครับเราเราติดตามนะครับ กับนันนุ่นบนเวทีโตเกียวมิวสิกจะเป็นยังไง
วันที่ยี่สิบ
วันที่ ยี่สิบงานแรก
เมียนค่ะ
ยี่สิบงานแรก เจ้าภาพหรือว่าเอ่อเอ่อร้านอาหารต่างๆผับก็รอติดตาม แต่ว่ารับมาเกินสามงานต่อเดือนเด้อมันมา
เบอร์
สิบสีอันหุ่มสีแกล้งกันติพี่น้อง เจ้าภาพแหม่
<laughs> สาธุเด้อค่ะเด้อก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ